สมาคมการแสดงสินค้าไทย จับมือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน จัดงาน Thailand MICE X-Change 2024 ภายใต้โครงการ Thailand Business X-Change มุ่งการใช้การจัดงานแสดงสินค้า ขับเคลื่อนภาคธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศ ตอบสนองนโยบายรัฐบาลในภาพใหญ่ที่มุ่งใช้การจัดงานเชิงธุรกิจ เร่งขับเคลื่อนตัวเลขการเติบโตของประเทศ พบนวัตกรรมและบริการการจัดงานแสดงสินค้า การประชุมองค์กร และการจัดอีเวนต์อย่างเต็มรูปแบบ เพิ่มศักยภาพทางธุรกิจยุคใหม่ เพื่อการเข้าถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ระหว่างวันที่ 17-18 กรกฎาคมนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค
ร่วมมือนะครับที่ดีมากๆเลยสำหรับทาง TCEB ที่ได้ร่วมกับทางสมาคม TEA หรือสมาคมแสดงสินค้านะครับ ซึ่งเราร่วมกันเนี่ยก็คือเพื่อที่จะใช้ ช่วงเวลาสุดท้ายของไตรมาสสุดท้ายของงบประมาณของทาง TCEB เนี่ย ในการที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของตลาด Exhibition แล้วก็ตลาด MICE ในประเทศไทยนะครับ ในงานนี้ก็จะมีผู้ประกอบการนะครับ ที่เป็นในส่วนของสถานที่จัดงาน สถานที่จัดประชุมนะครับ สถานที่จัดแสดงสินค้า รวมไปถึง Organizer นะครับ รวมไปถึง นวัตกรรมต่างๆที่ใช้นะครับที่ทันสมัยในเรื่องของที่จะ อำนวยการให้เกิดการจัดที่ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในปีนี้เนี่ยตัวเลขต่างประเทศเราค่อนข้างดี เราขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 ของเอเชียในการจัดนิทรรศการนะครับ ทางสมาคม แสดงสินค้าหรือ TEA ก็เลยได้เข้ามาร่วมนะครับ ในการจัดในครั้งนี้ ซึ่งร่วมในส่วนของงบประมาณด้วย แล้วก็ร่วมในส่วนของเทคโนโลยี แล้วก็การระดม กำลังกันในการจัดก็จะจัดระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 นะครับ กรกฎาคมนี้ โดย ก็จะมีทั้งในเนื้องานของการแสดงสินค้านะครับทั้ง2วัน มีผู้ซื้อพบผู้ขายนะครับ ก็คือผู้ซื้อก็จะเป็นกลุ่มนะครับ วันนี้ก็ได้รับ ทางท่าน CEO ของในส่วนของกกรอท่านก็มาด้วยนะครับ ก็เป็นความร่วมมือของทั้งภาคส่วน หอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับ สมาคมทางด้าน HR นะครับ หน่วยงานต่างๆ ที่จะเข้ามาดูนวัตกรรมล่าสุดนะครับ ในส่วน Exhibition ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ Convention การประชุมสัมมนานะครับ ที่จะมีผู้รู้ต่างๆ เข้ามาร่วมกัน ก็เชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านให้เข้ามาในระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ที่ไบเทคนะครับ
ค่ะก็ความจริงแล้วทาง สมาคมแสดงสินค้าไทยเนี่ยก็มุ่งเน้นที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นchoice ในการที่มาจัด exhibition นะคะโดยการที่จะ drive ผ่านเรื่องของ sustainability กับ innovation เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่อย่างที่ผอ.จิรุตได้กล่าวมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีexhibitor ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ venues เอง เรื่องของservices supplier เองเนี่ยแล้วก็ หลากหลายแขนงเนี่ยที่สามารถให้ทาง buyers เนี่ยเข้ามาพบปะเจอตัวจริงเสียงจริงนะทำความเข้าใจกับธุรกิจว่ามันสามารถเข้าไปช่วย การขายได้ยังไง การตอกย้ำเรื่องของ branding นะคะ แล้วก็ในส่วนอันนี้เนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ showcase ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง special design booth เนี่ยก็ถือว่าเป็น inspiration ในการที่จะไปต่อยอดหากบริษัทภาครัฐอื่นๆเนี่ยที่จะ ใช้ exhibition เป็นการ ทำการตลาดอยู่แล้วเนี่ยไปต่อยอดในการออกบูธในครั้งต่อๆไป หรือถ้าหากว่าจะมีการ จัดงาน product launch อื่นๆ เป็นอยู่ใน pipeline ของตัวเองเนี่ยสามารถเอาไปทำได้ในการที่มาพบปะผู้ขายที่อยู่ในงานนะคะ ก็ถือว่าครบครันทุก supply chain ที่อยู่ในธุรกิจของทางด้าน exhibition แล้วก็ทาง meeting ค่ะ
ครับก็ที่สุดแล้วสำหรับการมางาน TMX นะครับทุกท่านก็จะได้ Marketing Tools ที่สำคัญนะครับสำหรับการไปโปรโมทแบรนด์แล้วก็ไปโปรโมทสินค้าของตัวเองนะครับซึ่งจะเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพ เราก็คาดหวังว่าครับจากงานนี้เนี่ยก็จะมีผู้ที่เข้ามาสู่วงการกลายเป็น New Exhibitor เนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 รายนะครับก็จะสร้างเม็ดเงินสำหรับการลงทุนในการสร้างบูธสร้างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาทครับ